คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านโคกไทรนะคะตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภกับช้างด่างหรือว่าน้องพิงกี้นะคะท่านผู้ชมไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะเพราะว่างวดที่ออก83นะคะแอดก็มาขอได้93นะคะก็เฉียดฉิวมากๆนะคะเฉียดไปเม็ดเดียวจริงๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่เจอยายนะคะก็เลยไม่ได้นำเสนอต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็มาเจอคุณยายพอดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะมาขอโชคขอลาภต่อเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพูดคุยกับคุณยายนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ ไอ้งวดที่แอดมาขอวันงวดก่อนนู้นที่ออก83นะคะก็มี FC คอมเมนต์มาบอกเหมือนกันนะคะว่ามองเห็นตัวเลขจาก พิงกี้นะคะ ก็735นะคะก็คงจะมีคนโชคดีหลายต่อหลาย คนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาจะให้เห็นไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะช้างด่างนะคะสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายเดี๋ยวแอดจะเลี้ยงอาหารช้าง
สวัสดีค่ะ FC ทุกคน ค่ะ
ค่ะค่ะคุณยายช่วยหยิบให้แอดหน่อยค่ะ
ค่ะ
ทำบุญกับช้างนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
ค่ะ FC จะมาทำบุญกับช้างด่างของเราละออง
ค่ะ
Channel นะคะจะมาเลี้ยงพญานางช้างด่าง
ค่ะวันนี้ ค่ะวันนี้แอดละอองก็จะมาเลี้ยงอาหารช้างด้วยเนาะยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชม
มาเลี้ยงช้างด่างด้วย
ทำบุญวันละนิดวันละหน่อยเนาะยายเนาะ
ค่ะเลี้ยงสัตว์ใหญ่นะคะ เลี้ยงช้างด่างด้วยค่ะ
จะได้มีโชคมีลาภเนาะยายเนาะ
ค่ะ จะได้มีโชคใหญ่เหมือนช้างนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ด้วยค่ะคุณยาย
ค่ะ
นี่นะคะเลี้ยงอาหารน้องพิงกี้เนาะ
เขามาขอพรกับ
ขอพรเนาะ
พญานางช้างด่างเขามาถูกนะคะ
ค่ะ
เขาขอพรค่ะ
งว
เขาขอเอาค่ะ
ดนี้แอดละอองก็มาขอโชคขอลาภขอพรให้
มาขอพรมาขอโชคกับเขา
FC ด้วยนะคะ
ค่ะ
เขากำลังเคี้ยวอยู่นะคะ
เขากำลังเคี้ยวอยู่นะคะเคี้ยวด้วยจับไว้ด้วยนะคะ
นี่นะคะก็ ไอ้วันก่อนแอดก็ส่องเห็นตรงคอช้างค่ะยาย 9339
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันออก83เนาะเฉียดไปเม็ดเดียวค่ะคุณยาย
ค่ะ เฉียดมาเม็ดเดียว
วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอดูใหม่ค่ะยายเนาะ
ค่ะ มาติดตามใหม่นะคะ
ค่ะเผื่อว่า
เพราะว่าเราจะมีโชคอีก
ช้างจะให้โชคอีกก็เป็นได้เนาะยายเนาะ
ค่ะเผื่อพญาช้างจะให้โชคอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวให้อาหารก่อนค่อยส่องหาตัวเลขเนาะยายเนาะ
ค่ะ ขอพรกับเขาก่อน ให้ FC ได้นะ
ขอแม่นๆนะคะ
ขอแม่นๆจะได้มี FC มาช่วยเหลือย
ค่ะจะได้
กบ้านให
ใช่ถ้า
้
FC โชคดีก็จะร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละค่ะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยสร้างบ้านให้ช้างเนาะ
มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ค่ะ
มาสร้างบ้านให้ช้างด่างนะคะ หมดแล้วนะคะ3 ตะกร้าจ้ะ
ค่ะสามตะกร้า100เนาะคุณป้านะจ้า
ค่ะ3 ตะกร้า100 บาทเลี้ยงพญานางช้างด่างนะคะ
กินแล้วแอดก็ทำบุญกับช้าง100 บาทค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอฝาก FC ทุกคนมาช่วยเหลือช้างด่างด้วยนะคะ
ค่ะค่ะคุณยายบอกบุญไปยัง FC ได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะวันนี้ละออง channel ก็มาหาแม่พญานางช้างด่างนะคะ
ค่ะวันก่อนมาหาไม่เจอค่ะ
มาช่วยเหลือ ค่ะวันก่อนก็มาหาไม่เจอนะคะวันนี้เจอค่ะ
ค่ะ
มาขอโชคกับแม่ด่างนะคะขอให้มีโชคมีลาภมีรวยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นพญานางช้างด่างเขาให้โชคหลายคนแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะเขาอายุกี่ปีคะคุณป้า
40 ปีแล้วจ้า
อายุ40 ปีอ๋อค่ะ
ค่ะ
เขาชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสีดอกเงินค่ะ
สีดอกเงินอ๋อเขามีบัตรประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
สีดอกเงินค่ะ มีบัตรประชาชนด้วยค่ะมีทะเบียนมีบัตรประชาชนเหมือนคนนี่แหละค่ะ
โอ้ช้างมีบัตร อ๋อมีทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชน
ค่ะ
โอ้เนาะยายเนาะ
มีที่อยู่เหมือนกับคนนี่แหละค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาดที่อยู่บ้าน บ้านให้ช้างอยู่เนาะอ๋อ
ค่ะยังขาดที่จะให้ช้างอยู่นะคะเวลากลางแดดอย่างนี้ก็ไม่มีที่อยู่ก็เลยมาอยู่หน้าบ้านโรงเรียนบ้านโคกไทรนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะที่บ้านไม่มีร่มให้อยู่ค่ะก็เลยมาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรค่ะใต้ต้นไม้ใหญ่นี่แหละค่ะต้นสมสานะคะต้นหรือต้นก้ามปูนะคะ
ค่ะ ใต้ต้นไม้เนาะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ หน้าหนาวก็จะหนาวหน้าร้อนก็จะร้อนหน้าฝนเนี่ยโอ้ยยิ่งร้ายแรงค่ะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ วันนี้ก็ร้อนมากเลยเนาะยายเนาะ
วันนี้ก็ร้อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ค่อยยังชั่วหน่อยมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรนะคะ
อ๋อค่ะ
ได้มาพึ่งพาอาศัย ยกบ้านให้ช้างนะคะโทรมาเข้ามาได้จ้ะมาปรึกษากันได้คนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีนะคะ
คนละ10 20ไม่ว่ากันเนาะตามกำลังเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะไม่ว่านะคะตามกำลังศรัทธานะคะ
ค่ะก็ซ้ำ
ทำบุญเลี้ยงสัตว์ใหญ่นะคะถือว่ายกบ้านให้ช้างอยู่นะคะ
โอ้ ค่ะจะได้บุญมากๆเลยเนาะยายเนาะใช่ค่ะ
ช่วยเหลือ จะได้บุญมากๆเลยค่ะ
โอ้ยเขาให้จับนะโอ้ย พิงกี้พิงกี้วันนี้แอดมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะวันนี้ละออง channel มาหานะคะ
พิงกี้จะได้ดังใหญ่แล้วพิงกี้เนาะ
ค่ะ
ขอโชคขอลาภหน่อยนะขอแม่นๆนะพิงกี้นะ
ขอโชคหน่อยนะคะ ให้เขาได้โชคได้ลาภด้วยนะเขาจะได้มาสร้างบ้านให้เรานะคะคุณด่าง
จ้า แล้ว มี FC มาหาบ้างไหมคะคุณป้า
ก็มี FC มาหาอยู่จ้ะมาเยอะอยู่เขาถูกหวยเขาก็มาหา
อ๋อ อ๋อถูกหวยมาหาแล้วก็มาเลี้ยงอาหารช้างอ๋อค่ะ
ค่ะ มาเลี้ยงอาหารค่ะ เขาว่าจะมาช่วยเหมือนกันก็ไม่รู้วันไหนเขาจะมาจ้ะ
อ๋อ
ยายก็รออยู่ค่ะจะถมที่เพราะว่าเขากำลังขนดินขนอะไรอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอหน้าฝนแล้วก็มันไม่มีที่จะดินจะถมนะคะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ต่ำนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะจะยกบ้านก็ต้องถมที่ก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ว
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อเขาเป็นแบบนี้เลยเนาะ
เขาเป็นแบบนี้มีแต่หมอดังๆไม่รู้จะฉีดยังไงทายายังไงก็ไม่หายนะคะเขาก็อยู่แบบนี้ของเขาค่ะ
อ๋อ ค่ะพญาช้างด่างเนาะ
เขาก็ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะคะมันเขาจะเป็นแบบนี้ของเขาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาด่างนะคะเหมือนต้นไม้ด่างเลยค่ะ
ใช่เนาะช่วงนี้ต้นไม้ด่างกำลังฮิตเลยเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะและช้างด่างก็มีตัวเดียวด้วยจ้ะจะว่าในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ
อ๋อ อ๋อช้างด่างมีตัวเดียวในประเทศไทยเนาะ
มี ค่ะจะว่าจะมีก็ไม่เคยเห็นนะมีตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ ค่ะค่ะคุณป้า
มีเลยมีแกตัวเดียว
ตัวใหญ่มากเลยเนาะคุณยายเนาะ
ตัวใหญ่ค่ะ
เขาไม่มีลูกบอกคุณยาย
ลูกเขาก็ด่างเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ลูกสาวเขาก็ด่างเหมือนกัน
จ้ะลูกเขาอยู่ไหนคะคุณยาย
ลูกเขาอยู่ภูเก็ตจ้ะ
อยู่ภูเก็ตอ๋อแยกกันอยู่บอกคุณยาย
ค่ะ แยกกันอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะ
แม่เขาก็กลับบ้านมาอยู่บ้านโคกทรายเหมือนเดิม
ค่ะ
คืนถิ่นค่ะตกงาน
อ๋อช้างตกงานไม่มีที่อยู่เนาะ
ช้างตกงานไม่มีที่อยู่ค่ะ
ค่ะก็อยากจะ
ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะตกงานมา
อ๋อ
ตั้งแต่โควิดรอบสองมาก็กลับบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านเลยทำ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวน FC ทุกท่านนะคะที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะท่านผู้ชมสมทบทุนสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับ
ค่ะ
พญาช้างด่างนะคะท่านผู้ชมคะก็จะได้บุญกุศลร่วมกันนะคะ
ค่ะ โทรมาหายายได้นะคะ
ค่ะก็สามารถโทรหาคุณยายดอนได้นะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็ลงเบอร์โทรของคุณยายให้แล้วเนาะยายเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยนะคะละออง
ค่ะ ค่ะขอบ
channel ก็เป็นคนใจดีนะคะแกมาแวะบ่อยค่ะแกมาช่วยบ่อยๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เพราะว่าเนาะก็รู้จักคุณยายมาก่อนเนาะจ้า
ค่ะรู้จักกันโทรแวะมาช่วยค่ะ
จะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลข ที่ตัวช้างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนก็เห็น93นะคะ
ค่ะ
โอ้ งวดก่อนก็เห็นตรงคอช้างค่ะคุณยาย93 39แต่ว่า
ค่ะ เข้ามาได้ค่ะละออง channel
โอ้กลัวเขา
ไม่ทำอะไรหรอกจ้ะ
อ๋อเนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูนะคะ FC มองเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะขอให้ถูกทุกคนนะคะ
เขาให้ถูกทุกคนแต่ว่าเขาจะให้เห็นไม่เหมือนกันเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะเขาจะให้เห็นไม่เหมือนกัน
ก็ถ้าใครมีบุญวาสนาก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคเนาะยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมดูแบบใกล้ๆไล่เลยนะคะมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาส่องตรงตัวช้างกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะตัวช้างนะคะท่านผู้ชมใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะคะท่านผู้ชม โอ้ยตรงนี้ก็เหมือนเลข7นะคะ เลข7หรือว่าเลข5เนาะ มันอยู่ตรง ข้างๆขาเขานะคะท่านผู้ชม
ขอโชคหน่อยคุณยาย
เนี่ยนะคะจะ ขอโชคขอลาภหน่อยค่ะ
ขอโชคขอลาภหน่อยพญานางช้างด่าง
ขอให้เห็นตัวเลขชัดๆไปเลยค่ะเนาะจะได้ดังๆทั่วโลกไปเลยเนาะ
ให้เขามีโชคนะคะจะได้ดังทั่วโลกเลยนะ
ถ้าได้โชคได้ลาภแล้ว FC ก็จะร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้อยู่นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะขอโชคหน่อยนะแม่พญานางช้างด่างนะคะ
เนาะขอโชคขอลาภหน่อยนะคะ พญาดาว
เดี๋ยวเอสจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็ส่องไปด้วยกันนะคะ ตรงขาเอสก็มองเห็นเป็น6226นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าการส่องการมองก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูฝั่งนี้บ้างนะคะ
จะได้อาบน้ำนะคะมันหนาวมา
สาธุสาธุสาธุขอให้
คะ
ลูกหลาน FC ทุกท่านมองเห็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะ นี่นะคะ
ตอนเช้าหนาวก็ไม่ได้อาบน้ำนะคะ
อ๋อ ก็ตรงท้องก็ยังเห็นเลข4เหมือนเดิมเลยค่ะคุณยาย
จ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากค่ะ ถ้าใครมีบุญวาสนาพอก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ นี่นะคะ แอดก็อยากจะให้ FC ทุกท่านโชคดีไปด้วยกันนะคะ คุณยายฝันดีไหมคะคุณยาย
ก็ฝันดีอยู่นะคะ
อ๋อฝันว่ายังไงบ้างคะเล่าให้ FC ฟังหน่อยค่ะคุณยาย
ไม่รู้จะฝันว่ายังไงเนาะฝันว่าได้จับปลาค่ะได้จับปลาตัวใหญ่ๆเลย
อ๋อฝันว่าได้จับปลา
เขาสระ เขาสูบสระแล้วก็ยายก็ไปจับปลาแล้วเขาก็ให้
อ๋อได้ปลาเยอะไหมคะ
ก็ได้เยอะอยู่
อ๋อ
มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ
ค่ะแล้วจะตีเป็นตัวไหนเนาะจับก็7ปลาก็8เนาะยายเนาะ
<laughs> จ้ะแล้วแต่จ้ะ
ก็แล้วแต่จะตีเอาเนาะเพราะว่า
ค่ะ
แต่ละคนก็จะตีตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะยายเนาะ
ค่ะ แต่95กับ39แล้ว59เนี่ยก็ออกบ่อยเหลือเกินนะคะ
59บอกอ๋อคุณยายตี59
593
95 39 93 เนาะ
ค่ะ 39ค่ะค่ะมาบ่อยค่ะ
แล้วก็53 35เนาะ
ค่ะจะมาบ่อยมากเลย
อ๋องวดนี้ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะยายเนาะ
งวดนี้นะคะไม่รู้จะมาตัวไหนแต่มาบ่อยมาก
คือให้คุณยายบอก FC เม็ดเดียวคือยายชอบตัวไหนมากที่สุดคะในงวดนี้
ชอบ539
539
ค่ะ
อ๋อชอบ3ตัวคือ539นะคะ
ค่ะชอบ3ตัวคือ 539
คือจากความฝันของคุณยายเองเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะก็
ขอให้ถูกนะคะค่ะ
ไม่แน่เนาะเพราะว่าถ้าฝันว่าจับปลาได้เยอะก็คงจะโชคดีค่ะคุณยาย ขอให้ถูกเนาะยายเนาะจะได้
ค่ะขอให้ถูกทุกคนนะคะ
มีเงิน ช่วยกันสร้างบ้านให้กับช้างเนาะยายเนาะ
ค่ะ ค่ะจะมาสร้างบ้านให้กับแม่ด่างนะคะ
ค่ะ
อยากได้บ้านจริงๆ
คุณ ค่ะคุณยายเจ้าของช้างก็บอก539เม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะยายเนาะ
ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะคะก็ไม่รู้เนาะ
ก็แล้วแต่บุญวาสนา
ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ
ค่ะเพราะว่า ยายก็ฝันได้แบบนี้เนาะยายตีได้แบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
539นะคะท่านผู้ชมฝันของคุณยายจับก็7ปลาก็8แอดตีได้เม็ดเดียวค่ะคุณยาย
ค่ะค่ะ
7887ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชม
แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของเรานะคะช่องละออง
เพราะว่า
channel นะคะขออวยพรให้
ค่ะ
FC ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์ถูกทุกงวดทุกงวดนะคะ จะได้มาช่วยแม่ด่างนะคะ ช่วยแม่ด่างช้างบ้านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ FC ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ค่ะวัน นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้คุณยายก็มีสินค้ามาแนะนำ
นี้ ค่ะ
FC เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างคะคุณยาย
ของ อันนี้เป็นแหวนหางช้างนะคะ
แหวนหางช้าง
อันนี้เป็นแหวนหางช้างนะคะ อันนี้เป็นสายเขาเรียกสายเดี่ยวนะคะ อันนี้เขาเรียกปอกห้าจ้ะ ม
อ๋อั
นใหญ่ไม่เท่ากันนะคะนี่ตัวใหญ่อันนี้วงเล็กนะคะ
อ๋อ
วงเดี่ยวจ้ะ
ค่ะ วงเท่าไหร่คะคุณยาย
คนตัวนี้วงละ350 อันนี้วงละ
อันนี้ 300
150 บาทวงเล็กนะคะ 150
อ๋ออันนี้ 350
ค่ะ
อันนี้
105 ค่ะ 150 ยังไม่คิดค่าส่งนะคะ
150 ยังไม่คิดค่าส่งเนาะคุณยายนะ อ๋อถ้า
ค่าส่งต่างหากนะคะ
FC สนใจก็สามารถโทรหาคุณยายได้เนาะยายเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นกระดูกนะคะ เป็นกระดูก
อ๋อเป็นกระดูกช้างใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นกระดูกช้างค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแหวนหัวโนนะคะ แหวนหัวโนค่ะ
อ๋อวงเท่าไหร่คะคุณยาย
แหวน อันนี้350จ้ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้250นะคะ
อ๋อราคาจะแตกต่างกันเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะมันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เขาจะเรียกแหวนหัวโนนะคะ
ค่ะ อ๋อแหวนหัวโนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ วงนี้อ่ะคุณยาย
150 บาทค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ
วงนี้ โอ้ 150 บาทค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ
สวยงามมากค่ะนี่นะคะเผื่อว่า FC สนใจนะคะ
ค่ะ
อยากจะลองใช้ดูก็สามารถโทรหายายดอนได้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะโทรได้ค่ะ
เนาะโทรสั่งได้เนาะ
โทรสั่งได้ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลูกเป็นคนไปส่งเนาะยายเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นตะกรุดใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ เป็นกระตุดมวลสารช้างนะคะ
อ๋อค่ะ
กระตุดมวลสารช้างนี่กระตุดค้าขายนะคะ คนนิยมชมชอบค้าขาย
อ๋อค่ะ
เป็นของดีช้างนะคะ
ค่ะขายยังไงคะคุณยาย
350นะคะ อันละ 350 จ้ะ
อ๋อ อันละ 350นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะกระตุดเขาเรียกกระตุดมวลสารช้างนะคะ มีทุกอย่างทั้งงาทั้งโลกทั้งหนังทั้งกระดูก
อ๋อมีครบชุดเนาะ
มีครบชุดของช้างที่ว่าดีนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ มีทุกอย่างนะคะดูได้
ก็เผื่อว่า FC สนใจเนาะยายเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นหางนะคะ หางที่เขาทำแหวนนะคะ
อ๋อ อ๋อหางช้าง
อันนี้หางตัวช้างด่างเลยนะคะนี่
อ๋อค่ะคุณยาย
หางเขาเลยค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นสร้อยคอเนาะคุณยาย
อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะ เป็นสร้อยคอพวก นี่นะอันนี้เป็นพญาครุฑจ้ะ
พญาครุฑ
ค่ะ
อ๋อ
พญาครุฑ
ค่ะ
อันนี้เป็นสร้อยพญาครุฑนะคะอันนี้สร้อยกะลานะคะสร้อยกะลาจ้ะ
อ๋อ ขายยังไงคะสร้อยกะลา
300ค่ะ
300 บาทอ๋อ
ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ
ค่ะเผื่อว่า FC สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นกำไรค่ะกำไรอันนี้เป็น
ค่ะอ๋อ ลายจะไม่เหมือนกันเนาะ
ลายไม่เหมือนกัน อันนี้ลายมังกรนะคะลายมังกรกับลายช้างมันไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อลายมังกร ราคาเหมือนกันไหมคะคุณยาย
ราคาเหมือนกันค่ะ999 บาทจ้ะ
999 บาทนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่า
อันนี้เป็นกำไรเกลี้ยงนะคะกำไรไม่มีลายค่ะ500 บาทค่ะ
สนใจนะคะ อ๋อ อ๋อ500 บาท
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็โทรหายายดอนได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
โทรนะคะโทรหาได้จ้ะ
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวไปส่งให้เนาะ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรของยายโดยตรงเลยจ้ะ
เบอร์โทรก็ 0953406630 นะคะ
ค่ะ
เป็นเบอร์โทรของคุณยายดอนเนาะ
ของยายดอนช้างลายนะคะ
ค่ะ
ยายดอนช้างด่างนะคะโทรมาได้เลยจ้ะโทรมาสั่งของได้นะคะ
ยายดอนช้างด่างนะคะท่านผู้ชม จ้า
โทรมาสั่งของ อันนี้เป็น
อันนี้เป็น ตะขอช้าง
ตะขอหนังประกำช้างนะคะ อันนี้ตะขอหนังประกำช้างค่ะค่ะ
อ๋อหนังช้างเลยเนาะยายเนาะ
ตะขอหนังประกำช้าง
อ๋อ ค่ะ
มันมีชิ้นเล็กด้วยนะคะ
อ๋อ
ตะขอเกาะเงินเกาะทองค่ะ เป็นตะขอหนังประกำช้างนะคะ
เกาะเงินเกาะทอง ชิ้นเล็กราคาเท่าไหร่คะ
ชิ้นเล็กราคา199 บาทจ้ะ
199ชิ้นใหญ่
ค่ะ ชิ้นใหญ่500ค่ะ
ชิ้นใหญ่500นะคะท่านผู้ชมถ้ามีติดไว้ก็จะดีมากๆเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะติดไว้ก็จะดีค่ะ ติดบ้านติดเรือนไว้ในหิ้งพระเรานะคะ
อ๋อ
ดีมากเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเครือเขาหลงนะคะ ต้นเครือเขาหลงนะคะ
อ๋อเครือเขาหลง
ค่ะ ต้นเครือเขาหลงคนนิยมชมชอบค้าขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นของมงคลทั้งนั้นเลยจ้ะ
ขายดีไหมคะคุณยาย
ก็เรื่อยๆนะคะ
อ๋อได้เรื่อยๆเนาะ
ได้เรื่อยๆนะคะ
แต่ก็อยากจะให้ FC ช่วยอุดหนุนด้วยเนาะ
ค่ะอยากได้ให้ FC อุดหนุนยายด้วยนะคะ
ค่ะเนาะ
ค่ะ ช่วยเหลือยายด้วยนะคะ สั่งได้จ้ะ
ค่ะก็ไม่แน่เผื่อว่า FC เขาอยากได้เดี๋ยวเขาก็จะโทรหาเองค่ะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนี้สมเด็จ9ชั้นนะคะลูก
อ๋อสมเด็จเก้าช้างช้าง
ค่ะสมเด็จ9ชั้น สมเด็จ9ชั้นกระดูกช้างนะคะ ไม่ใช่งาจ้ะ
อ๋อทำกับกระดูกช้างเนาะ
ช้างกับกระดูกช้างเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
อ๋อองค์เท่าไหร่คะคุณยาย
องค์ละ300อันนี้องค์ละ300
องค์ละ 300
บาทนะคะ มีนางกวักด้วยนะคะ นางกวัก
อ๋อกวักเงินกวักทองเนาะ
นางกวักเงินกวักทองนะคะ เป็นของดีนะคะ
ค่ะ โอ้ยมีครบชุดเลยเนาะคุณยายเนาะอ๋อเนี่ยนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ สมเด็จ9ชั้นนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ
สนใจสั่งยายดอนได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะโทรมาเลยจ้ะ
ค่ะค่ะ
โทรมาสั่งได้นะคะ ไม่ใช่งานนะคะ เป็นกระดูกนะคะ ยายไม่โกหกนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณยายดอนมากๆนะคะที่
ค่ะ
แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะคุณยาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณยายมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ